บ้านแห่งนี้คือบ้านผู้ไทยนะครับเบาผู้ไทยกันเบิดบ้านเลย อ่ะสวัสดีครับผมผู้ที่ดำนะครับมาออกกำลังกายนะฮะส่วนการออกกำลังกายของผมในช่วงนี้ก็ต้องปิดหน้าปิดตาในจังหน่อยนะครับโควิดระบาดหนักมากเลยนะครับเฟสสามนี้นะฮะ ก็ออกสไตล์ทั่วลิงครับกับจักรยาน คันเก่าของผมนะครับที่ผมเคยเอาไปขี่อยู่ที่แขวงบริคำไส้นะครับ ก็ ตกแต่งจักรยานพร้อมแล้วพร้อมอีพร้อมแล้วพร้อมอีจังใดก็บ่ได้ไปจักเธอเลยนะฮะมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาปั่นจักรยานแถวๆบ้านนี่แหละนะฮะ ช่วงนี้ก็เขาก็เริ่มที่จะไถหน้าแล้วครับ ทงหน้าครับขวามือทงหน้า ปั่นข้ามอำเภอแล้วครับโอ้มีน้ำตรงนี้ฝนตกครับแถวบ้านผมน้ำเลยจะเต็มคลองแล้วฮะเต็มคลอง เขต วานอนนิวาสนะครับอำเภอวานอนนิวาสก็อยู่ติดกับอำเภอบ้านผมครับปั่นมาประมาณห้ากิโลก็ข้ามอำเภอแล้วนะฮะ ตรงนี้ไปได้กินอึ่งแน่นอนนะครับอึ่งออกแล้วครับผมอึ่งออกเต็มตลาดเลยนะฮะ ผมกะเดี๋ยวจะพยายามหาอึ่งมา กินให้ได้ปีนี้นะครับปีก่อนบ่ได้กินฮะ ปั่นผู้เดียวครับ ปั่นคนเดียว ไปเรื่อยๆครับ ขำกับมีไฟติดรถจักรยานอยู่ครับ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ของวานอนนิวาสนะครับ บ้านนายมบ้านนายมนะฮะ เป็นบ้านน้อยๆนะครับที่อยู่ในอำเภอวานอนนิวาสนะฮะ เงียบกิ๊บเลยนะ ช่วงนี้ก็จะมีศูนย์นะครับ ตรวจโควิด สิบเก้า นะครับเกือบๆทุกๆหมู่บ้านเลยนะฮะ อันนี้เป็น ตลาดน้อย ดีสวัสดี ตลาดน้อยนะฮะ ผมก็เซลไปเซลมานะครับมันบ่ค่อยมีรถขี่ ผ่านนะฮะ ซ้ายมือผมนี่ก็เป็นวัดบ้านนายมนะครับเป็นวัดเก่าวัดแก่อีกวัดหนึ่งนะฮะ อู้ดอกมันมีแดงๆเนี่ย ช่วงนี้ดอกไม้ฤดูร้อน พลิบานกันวสันนะครับ ข้อเสียของจักรยานผมมีโชคสิละครับ สั่นตึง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 แข็งพร้อมนะฮะ แข็งมากๆเลย เจ็บก้นเจ็บดากหมดเลย อุ๊ยอุ้ยอุ้ย ออกลูกละนาด <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> ย่าเลย เขาเอ็ดไทยเอ็ดหน้ากันแล้วครับนี่ไถหน้าเรียบร้อยแล้วก็ปุกานะครับปุกาเห็นต้นกานี่น้อยครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้ เอ่อฝนตก ฝนตกตลอดครับฝนตกก็เลยเอ็ดให้ชาวนานี่เออเอ็ดเข้ากันเร็วแน่ปีนี้นะครับ พอฝนก็มาไวนะฮะ โอ้เสียงอันนี้ โดนครับ ทางบดี <laughs> ทางกระลาดยางอยู่แต่ว่าจักรยานผมมันบ่แม่นจักรยานที่มีโชคอัพนะครับมันก็เลย กระเด้ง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 ตัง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 อยู่ เอาไปต่อครับเดี๋ยวมันจะค่ำจะมืดนะฮะผมคาดว่าน่าจะกลับถึงบ้านนี้น่าจะมืด นะครับแต่ก็เตรียมไฟเตรียมอย่างมากนะฮะสำคัญที่สุดคือไฟท้ายครับไฟท้ายจักรยานนี่สำคัญมากๆเลย อันนี้ก็เป็นหนองน้ำนะครับ มาฮอดแล้วทางแยกถนนใหญ่ครับ สวัสดีครับ ทางแยกถนนใหญ่ ผมก็พยายามที่จะ บ่คุยน้ำไผ่นะ พยายามที่จะ บ่คุยน้ำไผ่ เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่าเขามาแต่ไสแน่นะครับ ก็จะมี รถขายป่าตัวนี้ ตลาดเคลื่อนที่ นะครับเดี๋ยวผมเดินทางเข้าไปที่ ต่อไปก็เป็นบ้านเอ่อ กุดเลือคำนะครับเลยต้องประมาณสองกิโลไปแล้วนะ น่าจะกุลค่ำแล้วครับ ขวามือผมนี้เป็นบ่อต้มเกลือนะครับที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับในน่าจะในเอ่ออำเภอวานรนิวาสเลยก็ได้นะครับ เป็นบ่อต้มเกลือนะฮะแล้วมันก็จะมีหน้าเกลือนำ เดี๋ยวท้ามบ่มืดก่อนผมจะพาไปเบิ่งหน้าเกลือนะครับนี่คือบ่อต้มเกลือนะครับเขาจะเอาเกลือขึ้นมาสูบจากใต้พิภพขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมาต้มนะครับต้ม จนกว่ามันจะตกตะกอนเสร็จแล้วก็เป็นขาวๆนะครับก็กลายเป็นเกลือ กับบ่อต้มเกลือนี้นะครับก็สามารถเอ็ดคูครับเอ่อไล่หน้าได้นะครับปลูกเขาได้สบายเลยเพราะว่าจัดสรรปันส่วนได้ดีอยู่นะครับกสิบคือครับหน้าเกลือนะครับถ้าหน้าเกลือนี้กสิบสามารถจะเอ็ดหน้าใกล้ๆได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเข้มมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ หน้าฝนนี่ก็ น้ำจะชะล้างนะครับ ลงคลองนะครับคลองนี่ก็เป็นคลองที่มันเชื่อมกับอำเภอบ้านม่วงนำนะครับก็ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเค็มนะฮะน้ำเค็มนี่ก็มาปั๊บป่ามันก็ตื้นสะเดิด คนชาวบ้านกับพ่อยได้ป่าน้ำนะครับ ป่าตื้นน้ำเค็มกับว่าแถวบ้านผมนะครับ นี่คือนี่แหละครับคือเอ่อบ่อต้มเกลือนะครับบ่อต้มเกลืออ่าอำเภอวานรนิวาสนะครับอยู่บ้านกุดเลือคำ กุดเลือคำนะครับซึ่งผม กำลังจะปั่นจักรยานเข้าไปใน ตัวของตำบลกุดเรือคำนะครับ อยู่ด้านหน้าผมนี่แหละ โอ้ยเหนื่อยครับ ขออนุญาตแกะหน้าเด้อช่วงนี้ผมกับผมก็บ่ค่อยได้ตัดครับนวดก็บ่ค่อยได้โกนนะฮะยานโควิด <laughs> ผมก็เซฟเจ้าของก่อนเอาไว้ให้มันซาๆก่อนค่อยตัดก็ได้เอ้าเพราะว่าบ่ได้ไปใส่ครับส่วนมากอะปั่นจักรยานก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละ อ่า อ่า คำแน่นอนครับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ อัสดงอัสดง ผมก็ต้องปั่นออกไปนะครับ เอ่อพาเพื่อนๆเบิ่งวิวธรรมชาตินะครับเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านแต่ก็บ่ค่อยได้พาเพื่อนๆเอ่อไปคุยน้ำพุเลอเด้อนะครับเพราะผมก็ย่านโควิดครับ <laughs> คุยกับเจ้าของนี่แหละนะคุยกับมูมูนี่แหละนะครับ เปิดไฟท้ายกันครับ อ่ะโอเคเดินทางต้อนครับไฟหน้าผมก็มี ค้ำแน่นอนครับมื้อนี้ นะฮะเหลืออีกประมาณเอ่อ สิบสามสิบสี่กิโลนี่แหละครับ น่าจะค้ำพอดีเลยนะฮะเพราะว่าการปั้นของผมนี่ก็เป็นเป็นแบบทั่วริงนะครับไปแบบไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะบ่ได้เล็งนะครับ เห็นบรรยากาศดีๆผมก็จอดพาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ อ๋อเข้าบ้านคุณละคำวันยังบ่ฮอดจักเถือเลย เมื่อกี้ไปเซตไฟนะครับ ยานเขามาต่ำท้ายเหรอ อันนี้ ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ ยูคาลิปตัส นี่ครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านม่วงครับ ตรงไปนี่ไปวัดนอนนิวาส เลี้ยวขวานี่ไปสว่างแดนดินนะครับ สิมีตลาดน้อยๆอยู่มองนี้นะครับผมจะวนเข้าไปเบิ้งนะครับ บ้านกุดละคำนะฮะ บ้านกุดเรือคำเป็นตำบลครับ อาจจะวนผมอาจจะบ่ได้ไปสอบถามเขาเด้อนะครับเพราะว่ายันโควิดครับช่วงนี้ <laughs> ว่าผมก็ข้ามอำเภอมาแล้วนะฮะ ช่วย อาจจะขี่ผ่านเบิ่งซื่อๆเด้อนะฮะ นี่เป็นตลาดภายในชุมชนน้อยๆนะครับ จางอย่างนอนี่ ปิ้งไก่ ปิ้งดากเอ้ยปิ้งตูดปิ้งตับนะครับ สิบบาท โอเคสวัสดีครับ
เป้งหรือแบ่ง
สวัสดีแม่เป้ง สวัสดีครับ
ค่ะ
ขายเนื้อเลือแม่เป้งอ่ะ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทบ่
ค่ะ
อันนี้ถุงแม่งยังน่ะ
เอาหมดไหมคะ
อันนี้แม่งยัง
อันนี้ แมงอันแมงแด้แมงสะดิ้ง
อันนี้
อันนี้แมงจีนูนจ้ะ
จักบาทน่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
รถมาได้บ่ <laughs> เอาเป้งเอาแม่เป้งอันนึงเอาจีนุ่นอันนึง เอาอุดหนุนไปตอนแรกว่าสิว่าสิบ่จอดคุยแล้วยานโควิด <laughs> เอา คันบ่มีเงินกะโควิดกะบ่ยานซะบ่มีเงินดอกเนาะ
แมงซ่อนก็มีด้วยจ้ะ
โอ้เอามีมีลอยถือเงินมาลอยเดียว นะครับเป็นตลาดน้อยๆนะครับที่ขายคู่มือครับเปิดขายคู่มือเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เงินได้หรอบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลอดตายครับผมเอาวาย <laughs> เอานำกันเนาะโอ้ขอบคุณครับเอามันมาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
มาแต่ไสคะ
ฮะ โอ้คือสิบปั้นมาจากกรุงเทพแล้วครับ
บ่หลาก็
<laughs> บันมันม่วง มันม่วงครับทรงนี้ก็ระวังระวัง
มันมงที่รักนั่นบ่
โควิดแมน
มันมงที่รักนั่นบ่คะ
แมนอยู่ครับ
โอ้นั่นนะ
กับผู้ไทยดำ Adventure นำเด้อ
นั่นพอได้ยิน
เข้าไปเบื้องนำครับเอส YouTube นะฮะ
พอได้ยินเสียงเว้าเจ้าน่ะ
บ่
จ้า
โอ้เจอ เอฟ ซี ซะ
แสดงว่าเป็น
<laughs> ครับเจอ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ กะบ่ได้ปั้นมาเป็นปีแล้วครับมองนี้บ่ได้ปั้นรถมาตลาดมองนี้เป็นปีแล้วนะฮะ มืดค่ำแล้วเอาผมไปก่อนครับ
จ้า
ไปก่อนนิวาสนะ ไป ค่ำมืดแล้วผม คือละฮอดอ๋อ ติดไฟแล้วครับติดไฟแล้ว ตลาดก็ยังเปิดอยู่ครับ เชียงหมู Walking Street นะครับ Walking Street ฝั่งคุณจะเป็นร้าน ขายกับข้าวครับตลาด ตลาดเล็กๆ อันนี้เป็นบ้านจำปาดงนะครับจำปาดงนี้ บ่เคยมีอึดเลยนะครับถ้าอยากได้เกลือมาซื้อจำปาดง จำปาดง โอ้ยเมื่อย ที่อยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับก็มีตลาดสด แซ่บจะเดิน ช่วงนี้แหละครับที่เป็นช่วงของหน้าเกลือนะครับ ถ้ามาตอนช่วงเอ่อฤดูแล้งนะครับ เขาจะต้มเกลือนะครับเขาจะสูบเกลือมาใส่หน้าเต็มเลยนะฮะทางพุ้นครับ แต่ตัวนี้เป็นหน้าฝนครับก็เลยหยุด หยุดกัน เอ็ดหน้าเกลือไปนะครับ เอาไว้ เอาไว้น่าจะเป็นช่วงแล้งช่วงหนาวนะครับที่เขาเอ็ดกันนะฮะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน น้ำท่วมเต็มเบิดเลยครับ มืดแล้วครับ อ่ะ ช่วงพัดวานนี้น่าจะมืดก็เก่านะฮะ ไปครับอาจจะบ่ได้เบิ่งเกลือนะครับ
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.